กระบะไทย 11 รุ่น รุ่นไหนประหยัดน้ำมันที่สุดไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูรถกระบะในประเทศไทย 11 รุ่นนะฮะเปรียบเทียบกันว่ารุ่นไหนที่กินน้ำมันมากสุดนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากที่สุดสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาด้วยนะฮะสำหรับเว็บไซต์ Headlight Max ก็มีการทดลองขับ และก็มีการจดบันทึกอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับจากข้อมูลที่ได้รับมานะฮะก็อาจจะเกี่ยวกับตัวเกียร์ด้วยนะครับเกี่ยวกับน้ำหนักตัวรถด้วยนะครับเพราะบางรุ่นเนี่ยเขาก็ทดลองด้วยเกียร์ธรรมดานะครับบางรุ่นก็ทดลองด้วยเกียร์ออโต้วันนี้ก็เลยเป็นข้อมูลที่เอามาให้ดูเป็นเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ มาดูที่อันดับ 11 ก่อนนะครับอันดับ 11 ก็คือ Ford Ranger Raptor ตัวใหม่ล่าสุด Ford Ranger Raptor ตัวใหม่ล่าสุดนะครับแรงม้าอยู่ที่ 397 แรงม้า แรงบิดไปนู่นเลยนะครับ 583 นิวตันเมตรที่ 3,500 รอบต่อนาที ถือว่าเป็นรถที่มีไซส์ใหญ่ที่สุดนะฮะในตลาดประเทศไทยเราตอนนี้เลยนะครับแล้วก็แรงม้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าบ้าพลังเลยนะครับระดับเกือบเกือบ 400 แรงม้า เครื่องนี่เป็น V6 นะฮะเป็นเครื่องเบนซินขนาด 3,000 ซีซีเกียร์ใส่มาให้มากถึง 10 เกียร์เลยนะครับโอ้โหคุณพระนะครับเกียร์ใส่มาเยอะมาก อัตราการสิ้นเปลืองนะครับอยู่ที่ 8.69 กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับตัวเลขนี้นะฮะขออนุญาตอ้างอิงจากสื่อจากประเทศออสเตรเลียนะครับเขาก็ได้มีการทดลองขับมามั่งแล้วนะครับก็จะเป็นตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือไม่ได้ยืนยันว่าเขาขับที่โหมดไหนนะฮะแต่ว่าโอ้โหก็ถือว่าไม่ประหยัดน้ำมันสักเท่าไหร่เลยนะครับ8กิโลเมตรกว่า นี่มาดูที่อันดับ 10 นะฮะ Ford Ranger 2.0 เทอร์โบเดียว แรงม้านะครับอยู่ที่ 170 แรงม้าที่ 3,500 รอบ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ อันนี้ก็คือตัว Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งปัจจุบันเครื่องของ Ford ตัวนี้นะครับจะปรับเป็นเครื่อง 2.0 เทอร์โบทั้งหมดนะฮะก็จะอยู่ที่ว่าเทอร์โบเดียวหรือ2เทอร์โบ ตัวนี้เป็นออโต้6 สปีดนะครับแล้วก็เกียร์ธรรมดานะฮะก็ถือว่าเป็นเครื่องที่แรงมากๆเลยนะครับ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ 13.15 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะอันนี้ข้อมูลขออนุญาตอ้างอิงจากทางฝั่งออสเตรเลียอีก 1 ข้อมูลนะครับสำหรับทางด้านของ Ford ตัวใหม่เนี่ย ทางด้านไทยเราเองนะครับอาจจะยังไม่ได้มีการทดลองจริงจังแต่เร็วๆนี้ตัวเลขน่าจะชัดเจนนะครับขออนุญาตอ้างอิงจากออสเตรเลียก่อน มาดูที่อันดับ 9 นะครับ อันดับ 9 ก็คือ Isuzu D-Max 3.0 Isuzu D-Max 3.0 นะครับแรงม้าให้มาอยู่ที่ 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบ แรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่แรงแบบแรงมากๆเลยนะครับแล้ว CC เนี่ยให้มาถึงนู่นเลยนะฮะ 3,000 CC ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่ใหญ่แบบใหญ่มากๆเลยนะครับถ้ามองดูในแง่ของเครื่องดีเซลนะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในตลาดบ้านเรานะฮะ สำหรับการทดลองของ Headlight Max นะครับอยู่ที่ 13.23 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังพอรับได้นะครับว่าอย่างนั้นนะฮะก็ถือว่าไม่ประหยัดน้ำมันมากนะครับแล้วก็ไม่ถึงกับว่ากินเยอะนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้นะครับ ทีนี้เรามาดูทางด้านของอันดับถัดมาเลยนะครับ อันดับถัดมาก็คืออันดับ 8 แบรนด์ที่ได้อันดับ 8 นะฮะก็คือ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้านะฮะแรงบิดอยู่ที่ 430 นิวตันเมตร เครื่องตัวที่ทดลองเป็น 2.4 นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะแรงแบบแรงมากๆเลยนะครับ Mitsubishi Triton เนี่ยรูปร่างหน้าตาก็โอ้โหโฉบเฉี่ยวอวกาศเลยนะฮะแตกต่างจากรถอื่นๆในตลาดบ้านเราเลยนะครับ สำหรับการทดลองนะฮะอยู่ที่ 13.41 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการอัตราการสิ้นเปลืองที่ถือว่าดีมากๆนะครับและการทดลองเนี่ยเขาใช้ในการทดลองของเป็นเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับทางด้านของ Triton ตัว 2.4 ยกสูง 4 Wheel ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมา รุ่นถัดมาอยู่ที่อันดับ 7 อันดับ 7 ก็คือ Rocco 2.8 Rocco 2.8 นะครับแรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบ แรงบิดนะฮะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นรถที่โอ้โหแรงทะลุ 200 แรงม้านะครับต้องบอกว่าแรงแบบแรงมากๆนะฮะ สำหรับ Rocco ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะครับอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 13.48 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะประหยัดน่าดูนะครับเพราะว่ารถแบรนด์อย่างโตโยต้าอย่างนี้นะครับอย่างอีซูซุอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ตลาดนะครับเขาจะเน้นทางด้านของความประหยัดน้ำมันนะฮะแต่ก็ถือว่าโตโยต้าทำมาได้ดีเลยนะแรงม้าก็เยอะประหยัดอีกต่างหากนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่สุดยอดรุ่นหนึ่ง ที่มาดูที่อันดับ 6 นะครับ อันดับ 6 ก็คือ Ford Ranger Bi Turbo Ford Ranger Bi Turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะครับแรงม้าให้มาถึง 210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเป็นเทอร์โบคู่นะครับเกียร์ออโต้ 10 สปีดโอ้โหคุณพระนะฮะอันนี้คือจัดเต็มเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกงี้นะฮะอันนี้คือตัวใหม่ตัวเก่าเขาจะ210 กว่านู่นเลยนะครับแรงม้าแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาลดแรงม้าลงมานะครับเหลือ 210 เท่านั้นนะครับแต่ก็ยังถือว่าแรงมาก อัตราการสิ้นเปลืองนะฮะอยู่ที่ 13.88 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้ขออนุญาตแจ้งอีกทีนะครับว่าตัวเลขของ Ford Ranger ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยอ้างอิงจากทางด้านของ สื่อออสเตรเลียนะครับก็จะมีการทดลองที่แตกต่างจากสื่อไทยไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ยใกล้เคียงนะครับอยู่ที่ประมาณ 13 กิโลเมตรต่อลิตรอยู่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดและก็แรงมากๆด้วยนะครับ อันดับถัดมาก็มาอยู่ที่อันดับ 5 แล้วนะครับ สำหรับอันดับ 5 ก็คือ Toyota Hilux Revo 2.4 นะครับเครื่องอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบ แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะฮะ สำหรับทางด้านของแรงม้าเนี่ยก็ถือว่าให้มาดีนะครับถือว่าเป็นเครื่องที่ balance สูงมากๆนะครับ Toyota Hilux Revo แต่ว่าการทดลองในครั้งนี้นะครับขอแจ้งแบบนี้นะฮะเขาทดลองจากตัวที่เป็น Rocco นะครับ Rocco เกียร์ออโต้นะฮะอัตราการสิ้นเปลืองเลยได้อยู่ที่ 13.65 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าประหยัดมากๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางด้านของตัวการถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นรถขนาดเล็กนะฮะแล้วว่าเกียร์ธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับอาจจะประหยัดกว่านี้เยอะแบบเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตัวที่ทดลองเป็นตัวใหญ่นะครับเป็น Rocco ตัวใหญ่ขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะก็เลยอาจจะประหยัดไม่เท่าไหร่นะครับ นี่มาดูที่อันดับ 4 Toyota Hilux Revo GR Sport แรงม้านะครับอยู่ที่ 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับคือถ้าเกิดว่าดูลักษณะของตัวเครื่องเนี่ยก็พอๆกับตัว Rocco ตัวที่แล้วนะครับแต่ว่าการทดลองของเขานะครับก็จะแตกต่างกันผลที่ออกมาแตกต่างกันนะครับอาจจะเกิดขึ้นจากทางด้านของชุดแต่งนะครับต่างๆนะฮะองค์ประกอบต่างๆว่าอย่างนั้นนะฮะ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยแตกต่างจาก Rocco นะครับตัว GR Sport แตกต่างจาก Rocco GR Sport เนี่ยได้ที่ 13.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับอาจจะอนุมานได้ว่าชุดแต่งเขาอาจจะ แบบกดลมแตกต่างกันว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถือว่าประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับ 3 อันดับ 3 ก็คือ Mazda BT 50 1.9 แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ทางด้านของ Mazda BT นะครับก็จะมีตัว 1.9 กับตัวที่เป็น 3.0 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะหน้าตาดูดีเลยนะครับแต่ว่าเขาเป็นฝาแฝดกับ D-Max ตัวเลขก็เลยใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าการทดลองเนี่ยเขาก็ทดลองทั้ง 2 รุ่นนะครับไอตัวทางด้านของ Mazda BT 50 เนี่ยได้อยู่ที่ 14.34 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ซึ่งแตกต่างจาก Isuzu D-Max นะครับก็อนุมานได้ว่านะครับตัวของตัวถังที่เขาทดลองอาจจะใหญ่กว่านะครับว่าอย่างนั้น ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมาที่อันดับ 2 แล้วนะครับ อันดับ 2 ก็คือ Pro 4X Pro 4X นะครับ แรงม้าที่ 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร ขนาดเครื่องนะครับอยู่ที่ 2.3 cc ก็คือทางด้านของ Pro 4X เนี่ยคือตัวท็อปสูงสุดของ Nissan Navara นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าอัตราการประหยัดน้ำมันจะขึ้นมาสูงกว่าเพื่อนขนาดนี้นะครับ ตัวของรุ่นนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับอินเตอร์คูลเลอร์และเกียร์ออโต้7 สปีด หลังจากที่ทดลองนะครับข้อมูลจาก Headlight Mag เนี่ยอยู่ที่ 14.56 กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห ถือว่าประหยัดอันดับ 2 ในประเทศไทยเราเลยนะครับรถอย่างเงี้ยเหมือนจะใหญ่ๆตัวท็อปของเขานะครับ แต่พอขับจริงนะครับเราทดลองจริงก็ต้องบอกว่าโอ้โห ถือว่าประหยัดสุดๆเลย ทีนี้มาถึงที่อันดับ1นะครับ อันดับ 1 ประหยัดที่สุดในตลาดประเทศไทยเราแน่นอนนะครับ Isuzu D-Max 1.9 แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร ถือว่าเป็นรถที่รับความนิยมสูงที่สุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับ ยอดขายสูงที่สุดด้วยนะครับ เป็น ยอดนิยมเลยว่าอย่างนั้นนะครับ สำหรับอัตราการประหยัดน้ำมันนะฮะโอ้โหก็ต้องบอกว่าประหยัดแบบสุดๆเลยนะครับ เคลมไว้นะครับการทดลองอยู่ที่ 14.79 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็ต้องบอกว่าโหประหยัดที่สุดในตลาดประเทศไทยเราแล้วนะครับ แต่นี้ขอแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้ด้วยนะครับอยู่ที่ลักษณะการขับด้วยนะฮะบางคนเนี่ยขับไหลๆยาวๆนะครับก็แน่นอนว่าจะประหยัดมากกว่า แต่นี้เป็นการทดลองแบบกระชากมั่งนะครับขับจาก0ถึง100อะไรประมาณนี้เขาจะทดลองในเชิงการทดลองนะครับก็อาจจะมีการกระชากมั่งอะไรมั่งนะครับแต่ก็เป็นการเปรียบเทียบกับทุกรุ่นคล้ายๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ